น้องที่แบบตามไอ้นี่ไงแตงโมไง
ทำดีๆทำดีๆ
น้องเขาตามแตงโม
น่ารักต้องไปใช่ไหม
นางเล่นซีรีส์
ใช่
แม่
วายนางเป็นคนลำปาง
น้องนัด
ทำดีๆเนี่ยเล่นลิ้นทำดีๆ
กระแทกกระแทกโอ๊ย
ทำดี
โอ๊ย โอ๊ย
ๆไม้แตงโมมันแข็งหรอ
เห็นเขากัดปากแล้วอ่ะ
มันแพ้เลย
ต้องให้กำลังใจนะคะอย่างไรว่าเราให้กำลังใจกันได้นะโอเคขอบคุณนะคะ
อย่าทำแบบนี้
เรื่องใหญ่เล่นโต
ไว้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเราอยู่เกษตรแฟร์ปี 2568 นะคะบอกเลยว่าว้าวเฟสไฮว้าวไฮมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูนะคะโซนอื่นเราไม่เดินเรามุ่งเลยโซน A ให้มันจบเพราะว่าคือมันร้อนด้วยอะไรด้วยเรารีบทำอะไรให้มันเสร็จสรรพนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบอกเลยว่าการกลับมาในปีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ช่วงต้นปี 3-4 เทปแล้วก็หายกันเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องโกหกอะไรสปอนเซอร์ท่านไหนอยากจะลงก็ลงค่ะเบื่อแล้วเพราะพูดแต่ปีที่แล้วเนาะเดี๋ยวระหว่างทางก็จะเดินไปเจอร้านไหนแล้วเราก็ซื้อกินตามปุ๊บแต่ถ้าเราเดินไม่ถึงโซน A อย่าคาดหวังไม่เป็นไรนะคะเดินไม่ถึงเรากลับได้ค่ะปีหน้าเรามาใหม่ได้ไม่เป็นไรเกษตรเขาไม่ได้ย้ายจากเราไปไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศในงานจะเป็นไงนั้นก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปเจอโซน A เลยค่ะเอาละค่ะนี่ละค่ะคุณผู้ชมค่ะเทปพิเศษมาสวัสดีค่ะแม่แจงแม่พีคค่ะโอ้โหดีใจมากๆไอ้นี่เรื่องใหญ่เล่นโตแม่
ไปไหนไปไหนไปไหน
มาเป็นไงบ้างเกษตรแฟร์จะขอคำแนะนำหน่อยเพราะวันนี้หนูต้องมาตามหา
น้องที่แบบตามไอ้นี่ไงแตงโมไง
ทำดีๆทำดีๆน่ารักต้อง
น้องเขาตามแตงโม
นางเล่นซีรีส์
ไปใช่ไหมแม่
ใช่
วายนางเป็นคนลำปาง
น้องนัดเดอร์นัดเดอร์ใช่ป่าวะนัดเดอร์กัน
กันเนอร์กัน
เอากันเนอร์
เนอร์แล้วน้องนัดมา
เนอร์
แค่นัดเดอร์ไม่ใช่แค่นัดเดอร์เราสองคน
จากไหน แล้วน้องนัดมาจากไหนเขาชื่อน้องกันเนอร์
พี่โนสวัสดีค่ะแนะนำเกษตรแฟร์หน่อยค่ะวันนี้ต้องเดินเที่ยวในเกษตรแฟร์เป็นไงบ้างครับพี่โน
โอ้ก็ กว้างใหญ่มาก แล้วก็มีทุกอย่าง
ค่ะ
มีทุกอย่างครับก็อยากให้ทุกคนได้มานะครับเพราะว่ามีตั้งแต่วันที่31แล้ว
ค่ะแต่ถ้าอยากดูพี่โนเตะบอลต้องไปที่ไหนคะ
ไปถึงวันที่ 8เกษตรเหมือนกันในเกษตรนี่แหละสนามอยู่ติดกันเลยครับอินทรีจันทรสถิต
เกษตรเหมือนกัน โอเค โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> เสื้อตัวนี้จะไปซักเลยคุณผู้ชมไม่ก็จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในการนะคะเพราะเดี๋ยวนี้เรามีพิธีกรรับเชิญด้วยไม่ใช่ใครก็คือมาดามเม้าท์เพราะเราไม่ได้มีเงินจ้างอะไรขนาดนั้นนะคะก็พนักงานเอาอุปกรณ์ในบริษัทมาร่วมทำคอนเทนต์อะไรก็ว่าไปนะคะดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ต้องกดแชร์ขอบคุณค่ะไปดูกันเลยว่าเดินเป็นไงบ้างคุณผู้ชมค่ะในระหว่างที่เราเดินมาตอนนี้นะคะเหมือนเราเจอดาราไฮโซคนหนึ่งเห็นว่าเขาจะลงทิฟฟานี่แต่เห็นว่าปีนี้ร่างกายยังไม่พร้อมเพราะว่าพี่มาริโอช่างแต่งหน้านะคะยังไม่ว่างแล้วก็พี่อเล็กซันดุลยังทำผมไม่ว่างนะคะเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันว่าเขามากับใครวันนี้เขามาทำอะไรด้วยนะคะเมื่อกี้เห็นพื้นหลังแบบเหมือนแผนที่โลกอะแวบๆเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ไงพี่แบมสวัสดีค่ะ ไม่จะถามพี่แบมว่าลงทิฟฟานี่ปีนี้มีอะไรผิดพลาดเห็นว่ามาริโอไม่ว่างหรอก็เลยแบบว่า
ใช่ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไป
ใช่ไหม
ไม่เราลืมถ่ายด้วยเพราะเหตุเพราะอะไร เป็นไงคะวันนี้
อุ้ยวันนี้ว้าวไฮมากวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเดินที่นี่แต่มาสัมภาษณ์โตโน่
เอาหรอ
ใช่ก็เลยอุ๊ยทีมงานบอกว่าเห็นพี่แบม
ใช่ไหมเพราะว่านี่มารอตั้งแต่10 วันก่อน
ก็เลยเดินตามหามาดู แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะพี่แบมค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแบมแบมนะคะ
เป็นนักข่าวสาวเพราะเขาจีบกับตากล้องอยู่ทำดีไหมทำดีไหมโอเคนะ
ทำดีๆ อ่ะวันนี้เราจะเริ่มอะไรยังไง
จริงๆไม่อยากเริ่มเลยเพราะแค่นี้ก็ เหนื่อยแล้วนะคะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราให้คุณแบมเนี่ยพาไป
ซึ่งวันนี้เรามาเตรียมการและก่อนนะ
อะไรนะ
ฝุ่นมันเยอะไงคุณพี่
เตรียมการแล
เรามาเตรียมการแล้วก่อนนะ 10 วันก่อนที่เราจะมาพาเพื่อนๆน่ะไปเดินเพราะเราโทรดิวแล้วว่าร้านไหนอะไรยังไงเด็ดดังเนาะ
้ว ใช่นะคะก็เห็นเขาเป็นไวรัลทำอะไรกันวันนี้เราให้น้องแบมทำให้ดูนะคะแต่ว่าดาวนักข่าวอย่างเงี้ยมันจะมีดาวดวงเดียวไม่ได
มัน้ต้องมี
มันมีอีกดาวดวงหนึ่ง เขาอีพอมาจากอีสานเขาเป็นคนอีสานเขาชอบกิน
คนบูลลี่อีสานค่ะ
เขาชอบกินส้มตำ
รวมได้ เห็นว่าเขาก็มาก่อนหน้าเรานี่12 วัน
เขาเดินเท้านะคะมาจากโคราชบ้านเองนะคะมา12 วันเพื่อมาวันนี้เลยโดยเฉพาะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็พอดี
โคราชมันมีไหมงานแบบนี้เอาพูดได้นะคะ
โคราชก็มีนะคะงานย่าโมนะคะ
มีค่ะมีนะ มีนะคะงานยะโมรู้จักหรือเปล่าอ่ะแล้วปรานบุรีมีหรือเปล่าคะพี่ประ
เพิ่งจบไปนะคะ
เป็นคนหัวหินค่ะเป็นคนภาคกลาง
จาง
เอาหน้าภาคใต้มาก
แล้วมีหรือเปล่างานอะไรแบบนี้ยิ่งใหญ่
ไม้แนะนำตัวก่อนเราเป็นใครพูด
โฟกัสมาดามเม้าท์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเตร่ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คนค่อนข้างที่จะแน่นเนืองละ
เดินเตร่ ใช่นะคะแล้ววันนี้เราจะไม่สัมภาษณ์ผู้หญิงเลยนะคะผู้หญิงท่านใดที่เดินเข้ามาเราจะเดินหนีออกให้หมดนะคะไปกันค่ะเริ่ม
และที่นี่เป็นที่ที่หลายคนบอกว่าว้าวมาก
อยากถ่าย
หรอหลายคนบอกว่าเลิศ
ที่เรียกได้เลยว่าหลายๆคนปลดปล่อยในความที่แบบว่าสีสันซ่า
หลายคนบอก
เป็นคณะที่หลายคนอยากจะเข้า
มึงคนเดียว มึงคนเดียว
ถ้าเป็นอะไรที่อยากแบบโฟกัสมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไป
ไปดูสิเขามีอะไรกันข้างในนะคะคุณผู้ชมคุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่เป็นซุ้มอะไรยังไงคะเดี๋ยว
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เป็นซุ้มโยธาตกน้ำค่ะคุณพี่หนุ่มๆด้านในคือเลิศ
เนี่ยเดี๋ยวอย่าพูดอย่างนี้ไม่ชอบ
พูดอย่างนี้นะคุณพี่ไม่เอาเนาะ
ที่นี่มันมี signature อะไรยังไงบ้าง
ที่นี่จะเป็นหนุ่มๆโยธาค่ะพี่ขา
โอเคสวัสดีค่ะ ตัดเขาเร็วมากแต่เขาเร็วมากสวัสดีชื่ออะไรคะ
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่ออะไรเราเรียนปีไหนละโยธา
โยธาปี3ครับ
ปี3แล้ววันนี้เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เราได้มารู้สึกกับสัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งงครับ
ถ้าเราอยากจะมีแฟนเป็นคนที่เรียนโยธา อันนี้เราต้องทำยังไงคะ
โยธาตกน้ำนะคะพี่ขาอยู่ทางด้านนี้เนาะ
เราต้องรูปป้ายก่อนครับรูปป้าย
แวะเข้ามากันก่อนราคาดีมาก 1 ขวด10 บาท
แนะนำหน่อยได้ไหมคะพาเดินไปหน่อยได้ไหมคะ
ทางคณะเรามีความเชื่อว่าถ้าเราลูบป้ายเนี่ยเราจะได้แฟนเป็น
อุ๊ย ว้าย
เขาบอ
คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมได้ทริคดีๆแล้ว
กว่าถ้าลูบป้ายจะได้คนที่เรียน
เริ่มก่อนเลยรูปยังไงคะ
คณะนี้
ลองทำให้ดูหน่อย ถ้างั้นยกมือขึ้นหัวก่อนเลยค่ะอันดับแรกแล้วไปเลยค่ะ
คนอีสานเนี่ยแบมชอบเป็นอย่างนี้ชอบอยากจะ
วิศวะโยธามอเกษตร
มันเป็นแค่ตำนานมันไม่ใช่เรื่องจริงหนู
แต่เราสามารถเชื่อได้ไหม
มันงมงายไม่เอาคุณผู้ชมเนี่ยเราไปดูเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ
สาธุขอได้ งมงาย แต่ก็ทำได้ไม่ติด
เห็นไหมคะ เขาเอาแล้วเตรียมแล้วว้ายเอาแล้วไม่มีการโยนเกิดขึ้นนะคะคุณแบมยังไงเอ่ย
อุ๊ยเราต้องไปซื้อไหมอ่ะ
อะไรนะ
เราได้มาโยนพี่ๆเขาตกน้ำ
เราแค่ไม่รู้สึกว่าเป็นไงแต่เนี่ยชอบมาก
ไป
บอกเลยว่าเป๊ะมากๆนะคะอันนี้ ข้างบนคือไฮไลท์มากๆถ้าใครอยากจะสนใจมาที่นี่ก็มาได้เนาะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันว่าเป็นยังไงกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าและแล้วเรากลับกันได้แล้วคือ
แล้วตอนนี้
เข้าใจมาคือเหมือนเรามาแล้วอยากกลับไปอาบน้ำอีกรอบหนึ่ง
แต่พูดเลยว่าในโซนนี้ทำให้ดิฉันมีความกระชุ่มกระชวยอยากกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
เพ ราะวันนี้น้องแบมมีบูมด้วยค่ะ การเรียกพลัง energy อะไรคะ
เฮ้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 มาดิมาดิมาดิมา นี่ล่ะนี่ล่ะเรามาเริ่มกับร้านนี้ดีกว่าเราเริ่มร้านนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไม่ให้เสียเวลาสวัสดีค่ะคุณพี
แนะนำสวัสดีค่ะ
่
ให้ก็ยืนกลาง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 
หนูเรียกปีหนึ่งนะคะ
มึงให้เขายืนกลางมึงอยากกินคนเดียว สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อพีครับผม
ร้านนี้เขามันขายอะไรยังไงหรอ
เป็นขายเป็นบราวนี่ปั่นนะครับเป็นร้านบราวปั่นไม่เตงครับ
ร้านเราจะมี signature อะไรยังไงบ้างคะ
ไม่ อยากให้พูดชื่อร้านกับเขาอีกรอบหนึ่งแล้วมองตาเขานะ1
ได้
2 3
บาวปั่นไม่เตงบาวปั่นไม่เตง
อย่าเล่นลิ้นอะไรอย่างงี้
เอามาเลย10 แก้ว
แบมทำอะไร เขาทำจริงนะคะร้านเนี้ยเขาบอกว่าเทคนิคการขายแพรวๆมากจริง
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
มันเป็นยังไงอะไรยังไงคะ
บาวปั่นไม่เตงบาวปั่นไม่เตงบราวนี่ปั่นไหมครับ
เอาน่าจะเป็น feel แบบ ลูกอ้อนหรอ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยว่าเขาทำยังไง
เพราะว่าเราเห็นคนปั่นก็
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะไม่แบ
แบมเจ้า
มอยู่ข้างในทำอะไรอ่ะ เขาไอ้นี่เขาให้ขายของ
แบมเจ้า
มึงขายของก่อน
ก็ซื้ออุดหนุนไงคะ
อะไรนะ
อุดหนุนเนี่ยเสื้อเหลืองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวต้องแนะนี้ก่อนแนะนำตัวก่อนว่าชื่ออะไรบ้างนะคะเริ่มด้วยคนนี้เลยค่ะ
ชื่อโฟร์ครับผม
ชื่ออะไรคะ
9ครับ
ต่อครับ
ที่นี่มีอะไรดีคะ
ว้ายแข็งขนาดไหนน้ำแข็งที่นี่มันแตกต่างจากร้านอื่นยังไง
เออ
ต้องลองครับผม
โอ้ยต้องลองต้องลองทั้งหมดในร้านเนี่ยโสดไหม
โสดครับโสด
ไม่โสดครับ
จบแล้ว
ไม่โสดครับ
จบแล้ว
เพราะฉะนั้นร้านนี้เราไม่ซื้อเนาะ
แต่ว่ามีโสดหนึ่งนะ
แต่โสดหนึ่งยังไง
อย่าพอแทะลมได้ แล้วคนนี้ล่ะคะโสดหรือเปล่า
โสด
หรือว่าเด็กมอนี้เขามีแฟนเขาฮิตจะมีแฟนเหรอ
อะไรนะ
มันเป็นค่านิยมหรือเปล่า
มันเป็นค่านิยม
จะมีแฟนกัน
สมัยใหม่โอเคค่ะขอบคุณร้านนี้มากๆเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อ
มาอีกแล้วอีกร้าน
ไม่คนมันเยอะแฟดตัวก็เหนียวมันก็แวะอยู่อย่างนั้นร้านน้ำข้างหลังที่เราสัมภาษณ์ก็เป็นร้านน้ำก็อยู่อีกแล้ว
และร้านนี้มีความพิเศษยังไงที่มา
ว้ายบอกไว้สวัสดีไว้สวัสดี
โอเคมีความพิเศษแล้ว
ไม่ก็คือเมื่อวานอุ๊ยเพิ่งมาวันนี้แหละแต่เมื่อวานแอบมาแล้วต้องมาทำการบ้านก่อน
ส่องเหรอ
เมื่อวานเขาใส่ชุด student เขาใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมคะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อเอิร์ธนะครับเรียนอยู่เศรษฐศาสตร์ปี2ครับ
อ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแบมค่ะอยู่ปี1ค่ะ
สวัสดีค่ะมัธยมค่ะ
ถามหน่อยดีกว่าร้านขายอะไรคะ
ขายเป็นโกโก้ครับมีโกโก้เย็นโกโก้ลาวาแล้วก็โกโก้ปั่นครับ
แล้วโกโก้ร้านเรามันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้าง
โกโก้ร้านนี้พ่อค้าทำเองครับเด็ดชัวร์อร่อยแน่นอน
เด็ดชัวร์อร่อยแน่นอน
อ่ะคนไหนปัดเก่งสุดดีกว่าเอางี้
ต้องคนนี้เลยครับ
แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับชื่อเบฟครับเรียนเศรษฐศาสตร์ปี2ครับชื่อโอเปกครับอยู่เศรษฐศาสตร์ปี3ครับ
เขาว่าเราปั่นเก่งที่สุดจริงหรือเปล่า
อันนี้ต้องลองดูครับผมเพราะว่าทุกขั้นตอนใส่ใจลงไปทำด้วย
ใส่ใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใจดวงโตไหมคะเนี่ย
ก็นิดนึงครับผม
ทีมงานเขาเด็ดกว่าค่ะที่เขายกเก้าอี้มาให้มานี่ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อชุนครับชื่อเซฟครับ
แล้วเป็นอะไรเกี่ยวกับร้านนี้คะ
ช่วยเพื่อนครับ
ช่วยเพื่อนค่ะไม่แล้วเรามาช่วยเพื่อนงี้แฟนไม่ว่าหรอ
ไม่มีแฟน
ว้าย
ไม่มีครับ
เขาไม่มีแฟนแต่เขาก็ไม่เอาพวกเราอยู่ดี
เพราะฉะนั้นฝากน้องปี1นะคะชื่อน้องจันเจ้าค่ะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ
นะคะอ่ะขอ warp IG หน่อยได้ไหมคะ
IGECHU_SKRR ครับ
SAFE_CHYK ครับ
ตอนนี้เราเรียนอยู่ปีไหนนะ
ปี2
ปี2ต้องเรียนหนักต้องให้กำลังใจนะคะอย่างไรเราให้กำลังใจกันได้นะ
อย่าทำแบบนี้
ไม่จะถามเอิร์ธก่อนเอิร์ธขอ warp IG หน่อย
G E R T H K D ครับ
โสดเนาะ
โสดครับ
มีเวลาคิดไม่ต้องทักไปเสียเวลานะคะเดี๋ยวไปร้านอื่นแต่อุ๊ยข้างนอกเยอะแยะมากเลย แบบในฐานะที่เราเรียนเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะคะพวกการเรียนอะไรมา
สารสนเทศ
นะคะบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยเรียนมาเราอยู่คณะอุด
ใช่
เพราะฉะนั้นกูเนี่ยใส่ช็อป มึงใส่ช็อป
ไม่ได้ใส่
ใส่ช็อปไหม
ไม่ได้ใส่แต่มารุ่นหลังค่ะ
ใช่แต่นี่ใส่ช็อปแล้วพอเห็นคนใส่เสื้อช็อปอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
เขาน่ารักแต่พอเราใส่เราเหมือนช่างยนต์ พอมาเดินงานนี้เราก็อยากจะสัมภาษณ์เขานิดนึงในฐานะที่เราก็เคยใส่เสื้อช็อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่อใครเป็นลูกใครบ้างบ้านอยู่ที่ไหนแล้วอาชีพทำอะไรอยู่แล้วตอนนี้โสดหรือไม่โสด
ชื่อท็อปครับวิศวการบินปี 4ครับ
โอ้ยเขาปี 4แล้วค่ะ
โสดไหมคะใช่ไว้โสดทำดีๆแบม
ชื่อพามครับมีแฟนแล้วครับ
อยู่ปีไหนคะ
ปี 4ครับ
ปี 4
ชื่อเอ็กครับปี 4ยังโสดครับ
อุ้ยเอกยังโสดค่ะ
อันนี้
ชื่อตุลครับปี 4ก็ยังโสดเหมือนกันครับ
อันนี้ล่ะ
ชื่อซันครับปี 4มีแฟนแล้วครับ
แล้วเราขายอะไรคะดูไม่ออกเลย
ไข่หมึกไข่หมึกกับลูกชิ้นปลา
ไข่หมึกมันเด็ดยังไงคะ
ก็มันครับ
ในฐานะที่ป้าจ่างเนี่ยเป็นลูกหลานชาวเล มาแล้วเปิดอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับท่าเรือเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าไข่เนี่ยใหญ่หรือไม่ใหญ่
เช็คยังไงเช็คยังไง
ก็ดูที่หมึก ถ้าหมึกสูงหน่อยไข่ก็อาจจะเรียวหน่อย
แสดงว่าเรียงได้เลยนะเนี่ยจากความสูงของหมึกเนี่ยเรียงได้
หมึกอยู่นี่หมึกอยู่นี่หมึกอยู่นี่แวะทักทายพอปากหอมคอเห็นว่าใส่ช็อปกันแล้วน่ารักมากๆเดี๋ยวให้ฝากวาร์ป IG ดีกว่าค่ะ
sun_n.jr ครับ sun_n.jr ครับ
_o7.1o_ ครับ X เลอร์ครับ AEXLERR ครับ
พามเพอร์เซลครับ PARMPURCEL ครับ
IG ท็อปสุพัฒน์ครับ
โอเคขอบคุณนะคะอุ๊ยไปกันต่ออย่าได้หยุดไปได้ไหมร้านนี้ได้ไหม เอาได้ไม่ได้เร็วๆ
ได้ค่ะ
แล้วทำไมถึงร้านนี้ได้
ยิ้มหวาน
แล้วเรามาเดินหนีแฟนเราไม่ว่าหรอ
ไม่มีแฟน
คุณผู้ชมค่ะเดินมาตั้งนานไม่รู้เลยว่าร้านอะไรนะคะเห็นเขามีคนส่งซิกมากูเดินมาอย่างงี้เขาส่งซิกอย่างงี้
นี่
เดี๋ยวรับตัวเลยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อบูมครับอยู่วิศวะไฟฟ้าปี 4ครับ
โสดหรือเปล่า
มีแฟนแล้วครับ
กับไหนอะ
แค่คนแรกแค่คนแรกก็ ไปคนที่สองเผื่อมีลุ้น
ชื่อบิ๊กครับวิศวะไฟฟ้าเหมือนกันครับ
สถานะค่ะ
มีแฟนแล้วเหมือนกัน
มาคนที่ส่งซิกแล้วเจอโก
ความหวังคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ชื่อปาล์มครับผมวิศวะไฟฟ้าปี 4ครับผมโสดครับผม
อยู่ต่อได้ทำดีมากลูกสาว
พอได้ออกไปกระชุ่มกระชวยโฆษณาหน่อย
สองคนนี้ออกไปเลยสัมภาษณ์คนนี้คนเดียวเราขายอะไรบ้างคะ
ขายโดรายากิครับผม
ได้ข่าวว่าเรามี signature ในการขายด้วย
ครับผมมี
เฮ้ยอย่าหมุนเยอะเสียวแล้วเนี่ยเสียวแล้วอยู่เสียวแล้วเนี่ยเอ้ยโดไอไอซีดีโดและเอมมันแน่
ครับผมก็ชื่อปาครับผม IG PAL_AL_ALM นะครับผม
บิ๊กครับ BIGENDOO ครับ
IG BOOMKSR ครับ
ยังไงขอขอบคุณด้วยนะคะ หวายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะมาเดินเที่ยวงานเหรอคะ
อ๋อครับครับผม
อ๋อน้องสนุกน้องงานนี้
ครับ
โอเคขอบคุณนะคะไม่เราทักทายได้สวัสดีปีใหม่อะไรแล้วสวัสดีลูกเป็นไงบ้างอะไรน้ำตัวแบบมาเร็วๆน้องๆนักศึกษาที่นี่แล้วทำไมเราถึงมาเดินวันนี้ล่ะ
เพราะว่าผู้ชายเด็ดมาก
ร้านไหนที่เราว่า
ร้านไหนแนะนำหน่อยสิในเนี้ย
นี่ไงโกโก้ซอคอเด็กเก่าซอคอกิน อร่อยนี่อันนี้
ตอนนี้มันมีสมรสเท่าเทียมมันจะเกิดขึ้นได้ไหมถ้าผมยาวแบบเนี้ย
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ไหม
ได้
ดูเขาก่อนสัดและส่วน body and body ได้ไหมอย่างเงี้ยมีสิทธิ์นะ
อยากรู้คนนี้เหรอเด็กน้อยสมัยนี้
ได้เนาะได้เลยนะรีบยักหน้าเลยนะเนี่ยรีบยักหน้าเลยนะเราไปให้ทีมงานเราหน่อยดีกว่าเพราะว่าเราวัดถามผู้ชายมาแฟตละตอนนี้ทีมงานเราชายแท้สองคนเนี่ย เขาอยากนะ นะคะเราไปกันหน่อยไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอไปด้านนู้นนะเดี๋ยวขอไปด้านนู้นนะ
ไปไหนนะคะ
ไปเรายืนเทียบเลยสามคน มาหล่อนเข้าใจเรื่องนี้ปะนรกสวรรค์มันมีจริงอ่ะมึงเขามีสามเราก็มีสาม
แต่เทียบไม่ได้เลยสักนิด
เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยดีกว่าพร้อมเฮ้ยยังไงนะโสดไม่โสดยังไงวะ
ดีกว่า
ชื่อแทนค่ะอยู่ปี 4ค่ะ
คณะอะไรจ๊ะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
โสดไหมจ๊ะ
ไม่โสดค่ะ
ไม่โสดนะจ๊ะตะโกตะก้ออะไรไม่ต้องมามองเยอะ
ชื่อพินค่ะอยู่ปี 4สังคมค่ะ
โสดไหมจ๊ะ
ไม่โสดค่ะ
จบ
คนที่สองแล้วนะคะ
แต่
ตะโกตะก้ออะไรอย่ามามองให้มันเยอะ
เราคนสุดท้ายแล้ว
ชื่อเอมค่ะปี 2ไม่โสดค่ะ
นะคะได้แค่มองนะคะเขาไม่โสดค่ะ
ตากล้องคนถือไฟตัดสิทธิ์ไปก่อนเลยนะคะ
แนะนำตัวดีกว่าค่ะ
ชื่อแมทธิวครับ
แมทธิวเรียนอยู่ปีไหนคะ
ปี 4คณะทันตแพทย์ครับ
เขาหลอกไว้ทันตแพทย์ค่ะคุณผู้ชมขาเหมือนฟันจะผุหรือเปล่านะอ่ะโสดหรือเปล่าคะคำถามนี้
ไม่โสดครับ
คนที่หนึ่ง
แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับสามคนด้านหลังปะ ตัดช้อยไปก่อนเลยเดินเดินขึ้นไปข้างบนเลยเดินไปเลย
ทันตแพทย์
ย่น
หมอผ่านไปแล้ว
เราล่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อบอลนะครับผม
เ
รียนอยู่ที่มหิดลอินเตอร์ครับ
เขาได้อยู่มหิดลไหม
แต่มันทำอะไรที่นี่ล่ะ
ช่วยเพื่อนครับ
ช่วยเพื่อนเนาะ
และสถานะล่ะครับเด็กมหิดล
แฟนอยู่ที่นู่นครับ
อะไรนะ
แฟนเขาอยู่นู่น
อ๋อไปเดินไหนเดินขึ้นไปก่อนเลย ตัดสินไปก่อนให้มันจบอ่ะเราละ ย่นละทีนี้ย่นละ
มาเหลือ2คนละบอชอยบอชอยอ่ะแนะนำเลยจ้า
ชื่อก้านใบครับ เรียนวิศวะเกษตรครับ
แล้วสถานะคือ
นั่นแหละครับ
อะไรคะ
อ๋อไม่โสดครับไม่โสด
อ่ะไปก่อนเลยตัดช้อยคนสุดท้ายแล้ว
เด็กมอเกษตรเขาไม่ค่อยโสดกันเนาะ
คนสุดท้ายแล้วมันจะกดดันหน่อย
มานี่แหละ
ฟังนะ เราสัมภาษณ์ทีมงานเราไม่เท่าไหร่แต่อีกแกนักเรียน3คนนั้นเริ่มอกหักแล้วเริ่มไปแล้วชื่ออะไรคะ
ชื่อพีมครับอยู่พระจอมครับอยู่ปี 4ครับ
ปี 4สถานะ
โสดครับ
โสดหนึ่งในล้าน
กลับมานักเรียนกลับมาเขาก็บอกสวยนักเรียนกลับมา
หนึ่งในล้านอะถ้าเขาโสดแล้วเราขอวาร์ปหน่อยดีกว่าฝากวาร์ปหน่อยได้ไหมคะ
PWMPMW ครับ
รู้สึกไงบ้างที่ต้องมาเจอรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทะโลมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับ
ก็ดีอย่าพูดอย่างงี้นะคะ
แล้วสเปคเราจะต้องเป็นแบบไหนหรืออาจจะเป็นผู้หญิงผมยาว
แต่ว่าผมสั้นกางเกงน้ำเงิน
คือผมมีคนคุยแล้วครับ
มีคนคุยแล้ว
โอเคนะคะร้านนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอคุณผู้ชม
โอเคฮะ
นะคะยังไงขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เอจอยค่ะเอจอยเด็กเกษตรเขาชอบมีแฟนเนาะ
ซื้อขนมเถอะค่ะอยากกลับบ้านแล้ว ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
คนนี้เขาเป็นเสี่ยนะเปิดพูลวิลล่านะคะ
ขอลูกอ้อนแบบแรงๆเลยอ่ะแบบเรามีที่นี่เรามีอะไรดีเรามีอะไรเด็ด
งัดไม้ออกมาเลย
งัดออกมาเลย
อันนี้เจ้าของร้าน
อุ้ย
เหมือนน่าสนใจละ เริ่มน่าสนใจ
อร่อยนะอร่อย
มันอร่อยตรงไหนอะคะ
ก็น่าจะเป็นเพราะผมคนทำมั้ง
อุ้ยชอบทำยังไง เขาขายยังไงนะจ๊ะ
3 ชิ้น 100ครับ
อุ้ยเอามา3 ชิ้นเลยจ้า ซื้อเลยเพราะเมื่อกี้อะเห็นเขากัดปากแล้วอะมันแพ้เลย
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวจะไปรีวิวนะ ได้ลูกกัดปากเมื่อกี้เลยถึงซื้อ
มึงเชื่อป่ะไม่ถึงร้านแตงโมซากทีอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะมึงเข้ามาเลยเมื่อกี้เขาบอกเขาอยู่ฝั่งหนูเขาบอกว่าเขามองเห็นร้านนี้เลย
มันออร่าเกิน
อ่ะเราขายอะไรยังไงชื่ออะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อชื่อหมิงครับขายกุ้งย่างกับแซลมอนย่างครับ
เป็นยังไงบ้างร้านเรามีจุดเด่นจุดอะไรยังไงบ้าง
จุดเด่นน่าจะเป็นหน้าตาของแต่ละคนนะ
พูดอย่างนี้แล้วก็ต้องเจาะเลย
กันยังไงจ๊ะไหนลอง present ให้ดูหน่อยสิอ่ะเราก่อนเลยยังไงสิ
อ๋อผมเป็นหนุ่มตี๋ครับ แล้วก็คนในร้านก็ มีตี๋อีกสองคน
ไว้โฟกัสก็แหมรีบอีนี่รีบทำงานเลยนะ
ชื่อไอครับ
ชื่อดิวครับ
ชื่อไปครับ
วินครับ
เรามีจุดเด่นในการขายยังไงบ้างในพิเศษการขายของ
การขายของก็เราก็จะทำแบบ อันต่ออันเลยครับไม่ขายทิ้งไว้นานครับไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
ยังไงขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ลาสุดท้ายแล้วค่ะบอกเลยว่าโอ้โหถ้าเมื่อกี้ทุกคนเห็นฟุตตอนที่ตะก้องมาเดิน
ไฮไลท์เลย
กว่าจะ
มา
ถูก
ฝ่าฟันเข้ามาได้
ประมาณ 44,579
ล้านคน
เยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วคนที่อยู่ตรงนี้คือเขาทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
เขามาซื้อน้ำแตงโมปั่นว้าวมันว้าวยังไงวะ
เรามาพูดคุยกันดีกว่า
มันเป็นไวรัลเลยนะใน TikTok
เห็นเป็นไวรัลยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะแบบเป็นสีแบบสีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว
กันเนอร์ครับ
เปปเปอร์ครับ
ไม่เราเห็นหน้าตาคุณบาแบม
หน้าคุณมาก
เหมือนจะเล่นซีรีส์อะไรสักอย่างอะไรไม่รู้ใช่เล่นซีรีส์วายอะไรไหมคะ
ใช่ไหมล่ะ
เล่นครับกันเอง
กันเอง
ครับกันเนอร์ครับรับบทเป็นทันในเรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับผม
ว้าวถึงวัด
เราเล่นคู่กับใครคะหรือว่าเราเล่นคนเดียว
คู่กับไนซ์บริพัตรครับ
แล้วไนซ์คนไหนอะคะ
พี่ไนซ์วันนี้ไม่มาครับ
ไม่มา
ติดงาน
ใช่ไหมคะก็เลยให้เราปั่นอย่างนี้เลยไม่งงจริงว่ามันเป็นไวรัลใน
ใช่ชวนมาแล้ว ใช่
TikTok ได้ยังไงกับการขายน้ำแตงโมปั่น
กับลีลาการขายแตงโมปั่น
แบบไม่ทำดีทำดีๆเนี่ยเล่นลิ้นทำดีๆ
กระแทกกระแทกโอ๊ย
ทำดีๆ
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่แตงโมมันแข็งหรอ
มันจะละลายมันจะละเอียดแล้วไง
ไม่ อ๋อมันจะละเอียดรู้ไหมว่าตอนนี้แล้วเราเป็นไวรัลใน TikTok ในโลกของโซเชียลมากไม่ว่าจะเป็น Socialcam นะคะ BB อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
MSM
พี่
เรารู้หรือเปล่าเรารู้ไหม
นานแล้วนะนานแล้วนะ Socialcam อ่ะ
เอาหรอ รู้ถึงยุคเลยเนาะ
โอ้โห
รู้ไหมตอนนี้เราเป็นโซเชียลมาก
ครับทราบอยู่ครับผมพอทราบครับ
ๆแล้วได้ข่าวว่ามีคนเดินตั้งแต่สงขลาเดินเท้าเพื่อมาซื้อน้ำแตงโมที่มอเกษตรเลย
มีคนบอกว่านั่งเครื่องบินมาจากเชียงใหม่ด้วย
ว้าย
จริง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ประทับใจครับดีใจที่มีคนมาเยอะใช่แล้วเราก็เหนื่อยด้วย
ปีหน้าธุรกิจนี้ยังจะมีไหมคะน้ำแตงโมที่มอเกษตร
มีแน่นอนแต่ว่ากันอะจบไปแล้วตอนนี้กันอยู่ปี
จบไปแล้ว
4 เดี๋ยวปีหน้ากันก็
แต่มาช่วยได้เนาะ
แต่เราจะมาช่วยน้องๆไหม
มาช่วยแต่ว่าเดี๋ยวดูปีหน้าดีกว่าว่าใครจะมาขาย
ก็มีลูกเล่นนะคะอ่ะ
ใช่
เยอะมากมายทีเดียว
ตอนนี้คนเยอะมากลองแพนกล้องไปข้างหลังดูนะครับ
เยอะจริง นะคะ
คนเยอะมากฝากทุกคนด้วยนะครับมาซื้อร้านส้มตำ แตงโมปั่นของเรานะครับพี่ขอร้องน้องอย่าปั่น M200 นะครับผม
นะคะฝากไว้ด้วยนะคะแถวมานานขนาดนี้ทนไหมคะ
ถ้าไม่ทนเขาก็คงไม่อยู่ตรงนี้หรอกค่ะ
ไม่ ดูจากน้ำเสียงดูสู้มากเลยนะคะ โอเคไม่กลัวและได้ขายของต่อละกันขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะคะ
ไปค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากค่ะแม่เป็นยังไงล่ะ
กูบอกเลยว่าโอ้โห
ทำไม
โดนขาแตกอ่ะน่องแตกอ่ะพี่เข้าใจปะพี่
แต่เขาพูด แต่เขาบอกเลยนะว่าถึงจะเหนื่อยแค่ไหนกระชุ่มกระชวยใจนะ
ไม่
กระชุ่มหน่อย
มันเยียวยาหัวใจ
ไม่
ไม่เลยเหรอสักนิด
ไม่นะคะแต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมเพื่อยอดไลค์ยอดแชร์วันหลังไม่มีอีกแล้ว นะคะก็ไว้ให้รู้ละกันเผื่อใครไม่ได้มางานเกษตรแฟร์นะคะก็อย่างนี้เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยอันนี้แค่แบบคลิปคร่าวๆนะคะบอกเลยว่าเดินหน่วยมากๆยิ่งนะสุดท้ายเมื่อกี้เป็นไงน้ำแตงโม
ใช่ โอ้โหพักผ่อนเลยอะ
คนแฟตอะ
ยิ่งกว่าดารามาออกอีเวนต์นะ
คน
คนแฟตจริงๆคุณผู้ชมค่ะมันต้องผ่านมรสุมมากมายเพื่อเข้าไปที่ร้าน่นะ
ใช
แล้วกว่าตะกงตะก้อนจะแทรกตัวมาได้โอ้โห
คือแบบ จริง แล้วฝากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะอยากลงก็ลงไม่อยากพูดมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ทำให้ขนาดนี้จะไปซื้อได้ยังไงโอ้ย
ก็เห็นแรงทุ่มเทเนาะแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะก็ลงช่วยลงหน่อยนิดนึง
ใช่แต่ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยก็เป็นนักข่าวตัวแม่อีกคนหนึ่งนะคะในแวดวงการบันเทิงนะคะวันนี้เราไม่ได้นัดกันเลยนะคะมาเจอเขาที่งานเกษตรนะคะมากับแฟนครับ
ค่ะ ถูกของวงการ ใช่ ค่ะ บังเอิญ มากับแฟน
มากับแฟนแต่เทปต่อไป
เอ้ย
ว้ายยังไงล่ะ spoil เลยเหรอ
คิดว่ามิกเฉลิมศรี
เออ
จะมีแม่เป็นป้าตือได้แค่คนเดียวหรอจะไปบุกร้านจีนทอดป้าตือพูดไว้ก่อนทำได้ไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไม่ได้แค่นั้นแหละไม่ต้องคาดหวังอะไรมากวันนี้ก็ไปแล้วไม่รู้เป็นอะไรก็ปิดแค่นั้นแหละปิดรายการ
เออ
จบ
จบเรียบร้อย บาย
บาย
มา